สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องมายจะมาสอนวิธีการพับหมวกนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ริบบิ้นที่เราใช้นะคะ จะเป็นริบบิ้นเบอร์2แบ่งครึ่งนะคะ หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนนะคะ หรือว่าร้าน ทั่วไปจิปาถะทั่วไปนะคะ ที่มีริบบิ้นขายนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้พับทบครึ่งริบบิ้นนะคะ แบบนี้นะคะ พับทบครึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมา2เส้นนะคะ ให้เอาเส้นที่2นะคะ คล้องไปที่เส้นที่1ค่ะ เส้นถัดมานะคะ เส้นที่3ค่ะ คล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4นะคะ สอดไปด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะสอดไปด้านหลังนะคะ เราก็จะได้ ริบบิ้นฐานสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เล็กหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นริบบิ้นเบอร์2แบ่งครึ่งนะคะ เราก็จะได้หมวกไซส์เล็กๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้พับทะแยงมุมนะคะ เราจะทำริบบิ้น8เส้นนะคะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ พับทะแยงมามุมนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ พับมามุมนี้ค่ะ ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ พับมามุมนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดเข้าตรงนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นฐาน8แล้วนะคะ จะมีทั้งหมด8เส้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเลือกริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ เส้นไหนก็ได้ค่ะ เลือกเส้นนี้นะคะ จากนั้นหยิบเส้นที่2นะคะ วางทับบนเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ค่ะ ทับเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ค่ะ ทับเส้นที่3ค่ะ พอเราหยิบขึ้นมาครบ4เส้นนะคะ ให้เราวางเส้นที่1ค่ะ ที่อยู่ล่างสุดค่ะ ลงช่องนี้นะคะ จากนั้นก็หยิบเส้นที่5ขึ้นมาทับเส้นที่4ค่ะ วางเส้นที่2ลงค่ะ หยิบเส้นที่6ขึ้นมานะคะ ทับเส้นที่5ค่ะ วางเส้นที่3ลงค่ะ หยิบเส้นที่7ขึ้นมาทับเส้นที่6นะคะ แล้วก็วางเส้นที่4ลงค่ะ หยิบเส้นที่8ลงมาทับเส้นที่7นะคะ พอเรายกขึ้น8เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราจะวางเส้นที่อยู่ล่างสุดนะคะ ลงช่องนี้นะคะ จากนั้นเส้นถัดมานะคะที่อยู่ล่างสุดค่ะ สอดเข้าช่องแรกเนี่ยค่ะ ช่องนี้นะคะ ดึงค่ะ เส้นถัดมานะคะที่อยู่ล่างสุดค่ะ สอดเข้า ที่เดียวกับเส้นเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าจะออกอีกช่องหนึ่งค่ะ ดึงค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดเข้าที่เดียวกันค่ะ ออกอีกช่องหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็ดึงค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้พลิกกลับด้านค่ะ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเลือกริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ เลือกเส้นนี้นะคะ ให้เรา สอดข้ามเส้นนี้มาค่ะ ข้ามเส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ติดกับริบบิ้นนะคะ ข้ามเส้นนี้ แล้วก็ลอดใต้เส้นที่2นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นดึงค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นถัดไปนะคะ เส้นที่2ค่ะ ข้ามเส้นที่อยู่ติดกันนะคะ แล้วก็มาสอดข้างใต้เส้นถัดมาค่ะ เข้าตรงนี้นะคะ จากนั้นดึงค่ะ เส้นที่3ค่ะ ข้ามเส้นที่อยู่ติดกันนะคะ สอดเข้า สอดข้างใต้เส้นที่อยู่ถัดมานะคะ จากนั้นดึงค่ะ เส้นที่4ค่ะ ข้ามเส้นนี้นะคะ แล้วก็ลอดใต้เส้นที่2 จากนั้นดึงค่ะ เส้นที่5ค่ะ ข้ามนะคะ แล้วก็ลอด ดึงค่ะ เส้นที่6ค่ะ ข้าม แล้วก็ลอดนะคะ ดึงค่ะ เส้นที่7ค่ะ ข้าม ลอดนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่8ค่ะ ข้ามนะคะ แล้วก็ลอดค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เราทำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ใช้มือดึง ดึงทีละเส้นค่ะ 2เส้นก็ได้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ให้เราพลิกกลับด้านนะคะ มาด้านนี้ ให้เลือกริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ ก็คือเลือกเส้นนี้นะคะ จากนั้นนับไป3เส้นนะคะ 1 2 แล้วก็3 แล้วก็วางพาดลงไปค่ะ เส้นต่อไปนะคะ ก็คือเส้นนี้ค่ะ วางพาดลงไปค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นที่3 พาดลงช่องนี้ค่ะ เส้นที่4ค่ะ เราจะนับข้ามทีละ3เส้นนะคะ แล้วเราก็วางพาดลงไปนะคะ ค่ะ วางพาดลงตรงนี้ค่ะ จากนั้นเส้นนี้นะคะ ให้เราเสียบเข้าช่องนี้นะคะ เส้นถัดมาค่ะ เข้าที่เดิมนะคะ แต่จะออกคนละช่อง เส้นสุดท้ายค่ะ เข้าที่เดิมค่ะ ออกช่องถัดมานะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเอียงข้างแบบนี้ค่ะ เราจะสอด เห็นไหมคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะสอดตามแนวเส้นนี้ค่ะ ตามแนวเส้นริบบิ้นนะคะ ก็คือสอดเข้าช่องนี้นะคะ สอดเก็บค่ะ ตามแนวเส้นริบบิ้นเลยค่ะ เส้นถัดมาค่ะ เส้นที่3ค่ะ เส้นที่4ค่ะ เส้นที่5ค่ะ เส้นที่6ค่ะ เส้นที่7ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่8ค่ะ พอเราสอดครบ8เส้นแล้วใช่ไหมคะ ให้เราดึงเก็บนะคะ ดึงแบบนี้ค่ะ ดึงให้สวยงามนะคะ ถ้าเราดึงแรงไปมันก็จะหักนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ ต่อขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะขึ้นเป็นกลีบด้านข้างตรงนี้นะคะ มาดูกันค่ะ เหลือไว้2เส้นแบบนี้นะคะ จับเส้นนี้ค่ะ เส้นแรกค่ะ หักอย่างนี้นะคะ หักด้านหลังค่ะ แล้วก็พับขึ้นค่ะ จากนั้นก็เสียบตรงนี้ค่ะ เสียบแล้วก็ลอดไป1เส้นนะคะ 2เส้น 3เส้นค่ะ ก็จะออกช่องนี้ แบบนี้นะคะ เส้นถัดมาค่ะ หักลงมานะคะ จากนั้นก็พับกลับคืนค่ะ แล้วก็เสียบตรงนี้ แบบนี้นะคะ เส้นถัดมานะคะ หักมาด้านหลังเส้นนี้ค่ะ แล้วก็พับกลับคืนนะคะ เสียบตรงนี้ค่ะ เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ อย่าเพิ่งดึงสุดนะคะ หักมาข้างหลังค่ะ แล้วก็หักไปข้างหน้าแบบนี้ เสียบเข้าข้างๆเส้นนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ หักมานะคะ แล้วก็สอดเข้าช่องนี้นะคะ หักมาแล้วก็หักกลับด้วยนะคะ แล้วก็สอด เข้าช่องนี้ค่ะ ดึงขึ้นไปก่อนค่ะ แล้วค่อยเสียบก็ได้ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะค่อยๆกรีดหมวกนะคะ ดึงทีละเส้นนะคะ เริ่มจากเส้นนี้ก่อนนะคะ เอานิ้วโป้งค่ะ ดันไปตรงนี้ค่ะ แล้วค่อยๆประคองนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ มือข้างซ้ายเราจะดึงเส้นปลายตรงนี้นะคะ ข้างขวาเราจะ ใช้นิ้วโป้งดันไว้นะคะ กดตรงนี้ลงไปข้างล่างค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นให้เราเสียบกลีบนะคะ เสียบตรงนี้นะคะ ตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ เราจะเสียบจนครบ8เส้นนะคะ จากนั้นก็เสียบเก็บข้างบนอีกรอบนึงค่ะ อันนี้จะลอดนะคะ เสียบลอดไป3เส้นนะคะ จากนั้นให้ตัดปลายที่เกินออกนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะได้หมวกนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ